สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่รายการเรื่องบ้านๆ by J Asset Management ค่ะ วันนี้อยู่กับมิวค่ะท่านผู้ชม มิวพาทุกท่านมาชมอีกหนึ่งโครงการที่น่าอยู่มากๆเลยค่ะ เงียบสงบเดินทางก็สะดวกสบายนะคะ และภายในโครงการก็มีสิ่งอำนวยความสะดวกมากมายค่ะ กับโครงการที่มีชื่อว่าปาริชาติ ติวานนท์วงแหวนค่ะสำหรับโครงการนี้ค่ะเดินทางสะดวกนะคะ ด้วยถนน สามสี่ห้า หรือที่เรียกว่าเส้นสะพานนนทบุรีบางบัวทองนั่นเองค่ะ และสำหรับภายในโครงการก็มีสิ่งอำนวยความสะดวกมากมายค่ะ ไม่ว่าจะเป็นร้านค้านะคะ ร้านมินิมาร์ทค่ะ ร้านอาหารต่างๆนะคะ แล้วก็มีโรงเรียนอนุบาลปริชาติอยู่ภายในโครงการด้วยค่ะ การดูแลรักษาความปลอดภัยค่ะ มีพี่ๆเจ้าหน้าที่ดูแลตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เข้าออกด้วยระบบคีย์การ์ด และสำหรับส่วนกลางค่ะ ก็มีพื้นที่เป็นสวนสาธารณะขนาดใหญ่นะคะ ที่มีทั้งเครื่องเล่น เครื่องออกกำลังกายค่ะ แล้วก็ยังมีสระว่ายน้ำอีกด้วย ถนนเข้าออกโครงการนะคะ จะเป็นถนนค่ะที่มีความกว้างถึง สี่ เลนด้วยกันนะคะ ทำให้สามารถสัญจรได้สะดวกสบายค่ะ เอาเป็นว่าตอนนี้เดี๋ยวตามมิวเข้าไปชมกันดีกว่าค่ะ ว่าตัวบ้านจะน่าอยู่ขนาดไหนไปชมกันเลยค่ะ และตอนนี้ก็มาถึงบ้านหลังที่มิวพามาชมแล้วนะคะ บ้านหลังนี้เลขที่ หกสิบสี่ทับแปด ค่ะ มีพื้นที่ทั้งหมด แปดสิบหก ตารางวานะคะ เป็นบ้านเดี่ยว สอง ชั้นค่ะ มี สี่ ห้องนอน สาม ห้องน้ำนะคะ และสามารถจอดรถได้ สอง คันค่ะ เข้ามาจากบริเวณหน้าบ้านนะคะ เราจะพบกับห้องโถงขนาดใหญ่ ใหญ่จริงๆค่ะ ท่านสามารถนะคะวางโซฟาเบดขนาดใหญ่ อีกมุมนึงจะวางชั้นวางทีวี ตู้โชว์ต่างๆนะคะ และก็เดินลึกเข้ามาภายในตัวบ้านค่ะ ยังเป็นพื้นที่ที่เชื่อมต่อกับห้องรับแขกนะคะ มุมนี้ท่านสามารถดีไซน์ได้เลยค่ะว่าอยากจะใช้พื้นที่ตรงนี้สำหรับทำอะไรนะคะ สามารถ built-in นะคะ ชั้นวางต่างๆได้ตามสะดวกเลยค่ะ ลึกเข้ามาอีกมุมของตัวบ้านนะคะ ท่านสามารถใช้พื้นที่ตรงนี้ค่ะสำหรับนั่งรับประทานอาหารได้นะคะ วางโต๊ะรับประทานอาหารขนาด แปด ที่นั่งได้สบายๆเลยค่ะ เพราะว่ามุมนี้จะอยู่ติดกับห้องครัวนะคะ ซึ่งห้องครัวค่ะได้มีการบิ้วภายในไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ มีประตูปิดนะคะสำหรับการป้องกันกลิ่นอาหารจะออกมารบกวนที่ห้องรับแขก ภายในมีการบิ้วส่วน top ค่ะ แล้วก็มีตู้สำหรับดูดควันนะคะ มีซิงค์สำหรับล้างจาน มีชั้นสำหรับวางของต่างๆนะคะ และสำหรับห้องครัวค่ะ ก็ยังมีประตูที่สามารถเปิดไปบริเวณหลังบ้านได้ด้วยค่ะ ที่ชั้นหนึ่งค่ะจะมีหนึ่งห้องน้ำภายในห้องน้ำมีสุขภัณฑ์ครบครันค่ะ ทั้งชักโครกอ่างล้างหน้าแล้วก็ฝักบัว มีการแยกโซนเปียกแล้วก็โซนแห้งไว้ทำให้ใช้งานสะดวกค่ะ ที่ชั้นหนึ่งมีหนึ่งห้องนอนค่ะ ห้องนี้นะคะสามารถวางเตียงขนาด หก ฟุตได้ค่ะ เผื่อว่าท่านใดที่มีคุณพ่อคุณแม่ที่สูงอายุนะคะ ไม่สะดวกเดินขึ้นชั้นสอง ก็สามารถใช้ห้องนี้เป็นห้องนอนสำหรับคุณพ่อคุณแม่ได้ หรือว่าท่านใดค่ะที่จะใช้ห้องที่ชั้นหนึ่งนี้เป็นห้องทำงานก็ได้นะคะ เรามีการบิวเฟอร์นิเจอร์บางส่วนไว้ให้แล้วด้วยค่ะ แล้วตอนนี้ตามมิวขึ้นไปชมห้องนอนที่ชั้นสองกันต่อเลยดีกว่าค่ะ ที่ชั้นสองค่ะจะมีทั้งหมด สาม ห้องนอนนะคะ ห้องนอนแรกที่มิวพามาชม จะเป็นห้อง Master Bedroom จะอยู่บริเวณด้านหน้าของตัวบ้านค่ะ ห้องนี้มีพื้นที่กว้างมากๆเลยนะคะ ท่านสามารถวางเตียงขนาด หก ฟุตได้ และอีกมุมหนึ่งก็สามารถวางตู้เสื้อผ้า ยังมีมุมอีกด้านหนึ่งของห้องค่ะ ที่ท่านสามารถทำเป็น walk-in closet ก็ได้ หรือว่าจะทำเป็นมุมทำงานก็ได้นะคะ และสำหรับห้อง Master Bedroom ค่ะ ก็จะมีหน้าต่างรอบๆห้องนะคะ ที่สามารถระบายอากาศได้ตลอดเวลา ด้านหน้าของตัวบ้านค่ะจะมีประตูบานสไลด์นะคะ ที่สามารถเปิดออกไปยังพื้นที่ระเบียงด้านหน้าบ้านได้ด้วยค่ะ ในห้อง Master Bedroom จะมีห้องน้ำในตัวค่ะ ภายในห้องน้ำก็มีสุขภัณฑ์ครบครัน และก็มีการแยกโซนเปียกโซนแห้งไว้ค่ะ ห้องนอนที่สองและห้องนอนที่สามจะอยู่ด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังของตัวบ้านนะคะ ทั้งสองห้องมีขนาดไล่เลี่ยกันค่ะ สามารถวางเตียงขนาด หก ฟุตได้ วางตู้เสื้อผ้า ชั้นวางทีวี หรือว่าจะวางโต๊ะเครื่องแป้งก็ได้ค่ะ ที่ห้องนอนที่สามนะคะ จะมีประตูที่สามารถเปิดเข้าห้องน้ำได้เลยค่ะ ส่วนของชั้นสองนะคะ ยังมีห้องน้ำอีกหนึ่งห้องค่ะ ที่เป็นห้องน้ำที่ใช้ร่วมกัน และภายในห้องน้ำก็มีสุขภัณฑ์ครบครันด้วยเช่นเดียวกันค่ะ
การเดินทางไปยังหมู่บ้านปาริชาติ เริ่มต้นที่ห้าแยกปากเกร็ด ขับตรงไปทางแยกศรีสมานประมาณ ห้าจุดห้า กิโลเมตร แล้วเลี้ยวซ้าย ขับต่อบนถนนสะพานนนทบุรีบางบัวทองอีก หกจุดหก กิโลเมตร จุดหมายจะอยู่ทางซ้ายมือ
ท่านใดที่ชอบบ้านหลังใหญ่ๆ มีพื้นที่กว้างๆ ไม่ควรพลาดบ้านหลังนี้เลยนะคะ ถ้าเกิดอยากจะเข้ามาดูสถานที่จริงค่ะ สามารถติดต่อสอบถามเพิ่มเติมกับทีมที่ปรึกษาทางด้านการขายของเราได้เลยนะคะ ทั้งช่องทาง Facebook Fanpage J Asset Management หรือว่าจะเป็น YouTube Channel เรื่องบ้านๆ by J Asset Management ก็ได้ค่ะ เรามีทีมที่ปรึกษาทางด้านการขาย พร้อมให้คำปรึกษาและที่สำคัญค่ะ ยื่นขอเสนอสินเชื่อฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายด้วยนะคะ และนอกจากโครงการนี้แล้วเรายังมีทรัพย์พร้อมขายสภาพนางฟ้าอีกหลายโครงการเลยค่ะ ที่อยากให้ทุกท่านได้ติดตามกันนะคะ เผื่อว่าโครงการไหนนะคะ โครงการหนึ่งค่ะจะเป็นที่ถูกอกถูกใจของท่านผู้ชมค่ะ วันนี้มิวต้องขอตัวลากันก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ